นะคะ วันนี้ทั้งอาทิตย์เลยนะคะ อากาศดี ถ่ายถนนหนทางของเยอรมันให้ดูนะคะ วันนี้วันที่ สิบห้าเนาะ สิบห้า วันอังคารที่สิบห้านะคะ อากาศดีมากค่ะ วันนี้อากาศดีมากนะคะ มาเดินตลาดนัดกันนะคะ ตลาดนัดเขาจะเปิดจนถึง จนถึงประมาณ บ่ายโมงมั้งคะ ประมาณสิบห้านาเอ่อสิบ สิบสามนาฬิกาเนาะ ถึงสิบสี่นาฬิกา อันนี้เป็นในเมืองในเมืองที่ที่รัฐอยู่นะคะ ขับรถมาประมาณเจ็ดนาทีนะคะ แต่ที่เมืองที่รัฐอยู่ก็เป็นเมืองเมืองในเมืองเหมือนกันนะคะ แต่เป็นเมืองเล็กๆนะคะ แต่ที่นี่จะเป็นอำเภอนะคะ ถ้าเข้ามาในอำเภอก็ใช้เวลา ถ้าขับรถมาเองก็ใช้เวลาเจ็ดนาทีนะคะ แต่ถ้านั่งรถเมล์นะคะ ก็รถเมล์ที่นี่เขาก็จะจอดทุกป้ายนะคะ แต่ว่าเขาจะออกตรงนะคะ จะออกตรงก็จะใช้เวลาจากที่บ้านประมาณยี่สิบห้านาทีนะคะ ออกจากบ้านเที่ยงอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาถึงในเมืองยี่สิบห้านาที แต่ว่าถ้าเราขับรถมาเองแบบนี้เราก็จะถึงประมาณ เจ็ดนาทีนะคะ ใช้เวลาเจ็ดนาที
Mein Gott, was hat er denn da? Da blättert er her.
คนที่นี่เวลาขับรถใครขับช้าๆข้างหน้าจะบ่นนะคะ เห็นไหม
So, du Schlabbertüte, hast du alles an der Hand?
ยา อัลเล
Ja, gehst fix, gehst nämlich gleich da.
อัลเลจัดอัลเล เขาบอกว่าเธอเตรียมของเธอหรือยัง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในมือเธอแล้วใช่ไหม เขาบอกว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็ถึงแล้วนะคะ สามีบอกนะ สังเกตนะคะที่นี่นะคะ ที่ยุโรปนี่เขาจะต้นไม้เยอะนะคะ เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าต้นไม้เนี่ย มันฟอกอากาศนะคะ แล้วก็เขาจะมีสโลแกนด้วยนะคะ ที่เยอรมันเขาบอกว่าหนึ่งชีวิตหนึ่งต้นไม้นะคะ สมมุติว่าคนเกิดหนึ่งคนเขาก็จะปลูกต้นไม้หนึ่งต้นนะคะ แล้วก็บ้านเมืองเขาเนี่ยจะเป็นในเมืองหรือเป็นในป่าแล้วแต่นะคะ ก็จะมีต้นไม้เห็นไหมคะ ต้นไม้ข้างทางก็จะต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ ต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ Du kannst auch hier vorne halten นะ
Ja, ich fahre auf den Parkplatz. Ich muss ja wieder umdrehen einmal.
Ja, also ja, ja.
Dann lasse ich dich am Parkplatz raus. Ne?
Ja, gut, gut, gut. Ich mach mal vorbereiten, ne?
Vorbereiten, ne?
อาร์ฟอร์เด รา
Ah, was steht er denn jetzt da drin?
เห็นไหมบ่นอีกแล้ว เวลาเห็นรถขวางหน้าหรือว่ารถจอดขวางหน้านะคะบ่นทันทีนะคะ คนเมืองนี้ ไม่ใช่ทุกคนหรอกค่ะ แต่สามีรัฐชอบบ่นนะคะเห็นไหมคะเห็นตึกสูงสูงไหมคะตึกสูงสูงนั่นเป็นอำเภอนะคะอำเภอสำหรับที่เรามาแต่งงานสำหรับที่เรามาเดินเรื่องโน้นเรื่องนี้นะคะ เป็นเขาเรียก Rathaus นะคะ Amt นะคะ ที่ทำงานเป็นอำเภอนะคะ Amt รัฐขึ้นไปแต่งงานเห็นไหมคะ ชั้นบนสุดนู่นเลยนะคะ ชั้นสิบหกนะอำเภอนะคะอำเภอนะคะ นัดพบหน้าอำเภอนะคะ วันนี้นะสามีจะตบเข้าไปที่จอดรถนะคะ ตบเข้าไปที่จอดรถ แล้วเพื่อนสาวของรัฐก็นั่งรออยู่แถวนี้แหละ รัฐจะเดินไปหาเพื่อนสาวนะคะ
Kannst schon aussteigen, wenn du.
Ja, ich kann hier.
Ja, ja.
Ja, gut.
Das dauert noch was.
Ja, ja, ich kann.
Muss sie immer warten.
โอชู
Bis nachher.
Ja, danke schön นะ
Ja, ja, bis nachher.
Danke schön จุ๊บสามีก่อนนะคะ
Ach, mit deiner Glas.
จุ๊บสามีค่ะ bye bye ไปแล้วไปแล้วนะคะ รถมันจอดนานนะคะ สามีบอกเธอลงที่นี่ก็ได้ ก็เลยลงที่นี่นะคะนี่ค่ะสามี รถสามี bye bye ชาดไปแล้วนะคะ นัดกับเพื่อนสาวนะคะ เพื่อนสาวอยู่มุมไหนเนาะเพื่อนสาวเพื่อนสาว เพื่อนสาว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเพื่อนสาวนั่งอยู่แล้ว เดินมาหาเพื่อนสาว เห็นแล้ว <laughs> เห็นแล้ว เห็นเพื่อนสาวแล้ว เห็นเพื่อนสาวแล้วนั่งรอ <laughs> เห็นเพื่อนสาวแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเดินตลาดนัดต่อนะคะ เห็นเพื่อนสาวแล้ว นี่มีตลาดนัดนะคะ ผักเยอะแยะเลยอ่ะ ผักเยอะแยะเลย
สามร้อย
มีอะไรมาขายวุ้ยฟักทอง
ฟักทองค่อยได้มาแล้วลูกนึง
ฟ้าดฟักทองฟักทองรัดเกิดแล้วนะ
เออไอ้ลุงเอามาให้ค่อย
ที่พี่ให้นะ
ค่อยให้เอาไอ้ลุงลุงไปปลูกเนี่ย
ที่พี่ให้นะเกิดแล้วนะอะไรทำไมลิปสติกมาตรงนี้
นี่ค่อยให้ลุงไป
อะไรดูผักอะไรเนี่ย เหมือนหูเหมือนเศียรเลย
โคโกลี
เหมือนเศียรพระพุทธเจ้าเลยอ่ะ
โคโกลี โคโกลี
อ๋อเขาทำใหม่เหรอเขา
เขาผสมผสม
เขาแปลงพันธุ์มันเหรอ
เออแฟนคลับ
อ๋อสวยเนาะ อันนี้เป็นอะไรสปีนาด
ที่หน้า
ป้าดูผักสลัด เนี่ยรัดทานหมดเลยนะสองหัว
เหรอ
เวลาทานเมี่ยง
ที่บ้านก็ดี
อันนี้มันรสชาติเหมือนเป็นยังไงอ่ะพี่ เนี่ย
มันก็เหมือนโพโกลี
เหรอ แต่มันเปลี่ยนสีเฉยๆ
ใช่
นี่ไง celery รัดปลูกอะสี่กอมีแต่กอใหญ่ๆเออแบบเนี้ย
เออ แบบนี้บอกกูแบบนี้
เนี่ยเวลาพี่ซื้อไปนะ พี่ตัดอย่างนี้นะ
เออเออ
ตัดอย่างเงี้ยแล้วเอาจุกมันไปแช่น้ำแล้วมันจะออกราก
เออ
พอมันออกรากเสร็จแล้วพี่ก็ลงในกระถางเลยตัดได้ทั้งปีเลยอ่ะ
เออ เนี่ย
เนี่ย
เออ
เนี่ยไม่ต้องเอาทิ้งจุกตัดประมาณเนี้ย
เออรู้
เนี่ยตัดประมาณเนี้ย เลี้ยงง่ายไอ celery เนี่ย
แล้วแล้วยำไก่น่าอร่อย
นี่ก็หัวของเขาใช่ไหมเนี่ย
เออหัวเขา
เนี่ยหัวของตัวนี้นะคะ เนี่ย celery
เออค่อยค่อยได้ค่อยได้เอามาเออ
อันนี้มีประโยชน์มากนะคะ อันนี้เวลาเราไปฝาน
ทำตำส้มตำก็ได้ ส้มตำ
เอาไปฝานแบนๆแล้วทีนี้ชุบแป้งชุบไข่ทอดอร่อย
เอ้ยเอออันนี้นะเขาเอาทำไอ้ตรงนี้ล้างให้สะอาดนะไปต้มเป็นน้ำชาได้เลย
อืม แล้วอันนี้หัวนี้ไปตำแทนแทนมะละกอได้นะคะเขาเรียกหัวอะไรนะ
หัวนั่นไง
rot beet
นายไม่ใช่โรบี เออ
ขึ้นเหนอขึ้นเหนอ
เออ
เนี่ยค่ะแทนมะละกอได้นะคะ ไม่ต่างกับมะละกอเลยนะคะ เนี่ยมะละกอ เนี่ย อันนี้เป็นหัวของของเนี่ยขึ้นช่ายยักษ์นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เอาแบบนี้ไปปลูกได้เลยนะคะ เนี่ย ตัดประมาณนี้แล้วก็แช่น้ำนะคะหนึ่งอาทิตย์เขาก็จะออกราก เยอะนะคะ ผักวันนี้ เดินตลาดนัดกันค่ะ ไปเราไปเดินตรงไหนต่อ
นั่นไงนั่นไงเหมือนของเจ้าเลยแต่มันเป็นสีหมัดเห็นป่ะน่ะ
ไหนไหนไหน
นั่นนั่นนั่น นี่ที่มีหูเนี่ย
เออ นี่แหละแบบนี้แหละ นี่แหละแบบนี้แหละ
เออ
พี่ซื้อสิ นี่แบบเดียวกันเลย
เขาไม่ได้ขายห้าออยเด้
ถามดูสิ ถามดูสิเราก็ต่อนี่ไงเพื่อนฉันซื้อมาสองอันห้าออยเอง
ก็ถามดิ
ไหนดูสิ นี่ไงเหมือนกันเลยเนี่ย
ก็นั่นแหละเหมือนกัน
แล้วพี่ต้องไปลอกพลาสติกออกนี่มันขึ้นนั่นเห็นไหมเต็มเลยเหมือนกัน
เออ
เหมือนกันไหนเขาไม่อยู่ไหนละซื้อสิ
เขาไม่อยู่
มาเรียกเขามาเดี๋ยวเขาก็มา
ไปไม่ได้
อุ้ยหน้ากากมีแต่สวยสวยๆอุ้ย
Ach so, weiß T-Shirt.
ไวท์ซี เซอร์ อันนี้ก็เป็นหน้ากากนะคะ
นู่นนี่คนนู่น
สีสวยเนาะหน้ากากเขา อืมหน้ากากอันนี้ก็ซักได้นะคะ ใส่แล้วก็ซักได้ นะคะเขาเย็บมาขาย
ไปรัด
นี่ก็เป็นระยิบระยับ
รัด
ฮะ
มันเก็บของแล้วนั่น
ก็เรียกเขามาสิ นี่ไงพี่ไปลอกพลาสติกออกแล้วมันก็จะใสปิ๊งเลยอ่ะ นี่ไงเขาเจ็บ นี่ไงเขาจะเขาจะเอาวันนี้ให้พี่นี่ นี่พี่ก็ไปประกอบเอง
ถามดูก่อนมันขายเท่าไหร่
ห้าออย
รู้ได้ไง
ก็นี่ไงรัดซื้อมาห้าออย
เออ
เนี่ย
Teuer? Fünf Euro?
Ja, fünf Euro.
Weiß ich.
Schon ganz gut, fünf Euro. เอาไปประกอบเอง ไม่ต้องให้มันประกอบให้หรอก รัดก็ประกอบได้ เห็นไหมล่ะ มาเจอจนได้แล้ว สามีรัดยังชอบเลยอ่ะ ชื่นเนาะ fünf Euro เอา
Aber vernünftig
Maske
neben, ne?
Maske เอา คันเอา เขาเฟินนะ Maske gut เนาะ อืม
Tüte. Hier was? Der ist kaputt hier.
พี่เอาสองอันเหรอ เออดีเลยอ่ะ
เออซื้อไปไว้ ซื้อไป
แล้วมันให้คลิปสีเขียวครบหรือเปล่า
ไม่รู้มัน
ไปนับดูซิ เอามาดิมันให้กี่คู่
เออ นี่มาดูดิ
ต้องสี่อันนะอันเขียวๆอ่ะ
นี่ไม่รู้อะไรเนี่ย
นับอันเขียวๆสี่อัน
มันมันให้อย่างเงี้ยมาเนี่ย
สี่อันเออถูกแล้ว
สี่อันป่ะ ถูกไหม
ใช่ แล้วก็ที่คลิปเข้าไปตรงจมูกอะสองอัน ถูกแล้วถูกแล้ว เดี๋ยวเอาไปประกอบเอง ซื้อหน้ากากค่ะเนี่ยหน้ากากแบบนี้เหมือนที่รัฐซื้ออะค่ะเนี่ยเนี่ยที่เป็นอย่างนี้สวยเนาะ ห้ายูโรเองนะคะถูก สองอันพี่กัญญาซื้อสองอันนะคะ
คือแบบนี้มันสบาย
สบายมันมัดผมก็ใส่ได้ เดินต่อค่ะเดินต่อ มัดผมก็ใส่ได้ที่รัฐไม่เอาแบบนี้เพราะอะไรเพราะรัฐมีปัญหาตรงเนี้ย
เออ
เวลารัฐมัดผมสูงๆแล้วมันควบไม่ได้
ใช่
ก็เลยไม่เอาไง
กินหรือยังที่ลูกเหลืองๆให้กิน
ลูกเหลืองๆยังไม่ทาน
อยู่ไหนอ่ะ
ก็เก็บไว้ในกระเป๋าไงไว้ทานตอนหิวก็อิ่มมาแล้ว นี่ก็ร้านดอกไม้นะคะดอกไม้นานาพันธุ์ ไม่ค่อยเยอะหรอกค่ะวันนี้แต่ผลไม้เยอะ
ไปดูดูนั่น
นี่ก็ดอกไม้ค่ะ นี่ก็เป็นที่ แลกเปลี่ยนซื้อขายนะคะเนี่ย สมัยก่อนนะคะคนจะเอาของมาแลกเปลี่ยนซื้อขายกันนะคะเนี่ย มันจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ แล้วก็พี่กัญญาเดินไปนู่นเดี๋ยวรัฐเดินตามตูดพี่กัญญาดีกว่า นะคะ จะไปดูอะไรของแกไม่รู้ ยังไม่เลิกนะคะประมาณเขาจะเลิกแล้วล่ะค่ะ เริ่มจะเลิกแล้วประมาณเขาเลิกกี่โมงอ่ะพี่ตลาดนัดน่ะ อันนี้ก็เป็นพวกพืชผักพืชพันธุ์นะคะที่วันก่อนที่มาเอากัน อืมนี่ค่ะเห็นไหมอันนี้อะไรพี่ผักแว่นเหรอ
ไม่ใช่
ผักแว่นเหรอเหมือนผักแว่นเนาะ
มันเป็นแค่
อืมเนี่ยค่ะ แม่ค้าเจ้านี้ใจดีนะคะเนี่ยที่พี่กัญญามาเอาพริกเขามาก่อนนะคะ นี่ก็เป็นพวกแต่พืชหญ้านะคะ พืชหญ้าสวยงามนะคะ มาเดินตลาดนัดกัน นะ นี่ก็เป็นพวกพืชหญ้าสวยงาม ดูของสวยๆงามๆค่ะ สวยเนาะ ดูความงามของ พืชนะคะ นี่บรูมัน ดอกกุหลาบหนูนะคะเนี่ยออกดอกเยอะนะคะกุหลาบหนู ฮะ
ใหญ่
ต้นพริกอะไรอีก
นู่นอันใหญ่ๆเอ้ยเป็นลูกแล้วสีแดงด้วยน่ะนะ
อ๋อต้นพริก เออเออเออ
ไอ้พริกนี้เขาจะต้องไปทำพริกแกงไงพวกนี้นะเออ
ใช่ไหมที่เอาไปแช่น้ำแล้วตำเป็นพริกแกง
เออเออเออ เออนี่ออกลูกแล้วสีแดงเห็นไหม
เออไปแช่น้ำตำเป็นพริกแกงใช่ไหม
เออ ใช่นี่แหละพริกนี้
เออนี่ก็เป็นเรื่อยนะ
เออใช่
สี่ยูโร เอาอันนี้พริกเผ็ดนะ
อืมเผ็ด
อันนี้พริกกะเหรี่ยงนะโอ้พริกกะเหรี่ยงก็มีมาขายด้วยดูดิ
เออ
ดูที่ออกลูกเต็มเลยค่ะ อืม แม่ค้าเจ้านี้มีแต่ของแปลกๆมาขายนะ
นี่เห็นไหมต้นสะเดาเจ้า
สะเดารัดไม่ค่อยสนเท่าไหร่หรอกรัดสนต้นดอกแค
อืม
ต้นดอกแคมันสามารถเก็บทานได้
ไปนี่ไปพะไปเอาเดี๋ยวพาไปเอา
ไปเอาที่ไหน โอเคเดินต่อค่ะ นี่ไงก็ร้านขายหม้อขายกระทะนะคะ มีทุกรุ่นเลยยี่สิบสามยูโร นี่ยี่สิบเก้ายูโร อุ้ยอันนี้สวยจังสี่สิบสี่ยูโรแพงมาก แพงนะคะ ถ้ายี่สี่สิบสี่ขึ้นไปก็ถือว่าแพงนะ
มันมันก็ไม่ใหญ่มาก เอาใหญ่ๆก็ตัดแล้วล่ะก็ตัด
ที่เอาเป็นหลุมๆนั่นเหรอ
เออก็ต้องเอาตัดเท้าเพราะว่าทอดยาวไม่ได้ก็ต้องผ่า
เดินต่อเดินต่อ ชมตลาดนัดตลาดนัด
ไปเราจะต้องเข้าเนี่ยไอไอไอมื้อเลยไปเอานี่
เข้า ดี เอ็ม ไม่ดีเหรอ
เข้านี้ก็ได้
ดี เอ็ม เยอะกว่านะ
เธอรู้ได้ไงอันนี้ก็ดู
ไม่รู้ นัดมีความรัก ดี เอ็ม เยอะกว่า
ก็เข้าดีเอ็มก็ได้
ลาไปด้วยดอกไม้สวยๆค่ะ นี่เป็นเมืองที่รัฐอยู่นะคะ เมืองเล็กๆนะคะ ก็จะมี รถวิ่งเข้ามาตามซอยในหมู่บ้านนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวป้ายหน้ารัฐก็ลงแล้ว โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมค่ะ เตรียมตัวลงแล้วค่ะ ดูดูเปรียบเทียบเหมือนผู้ชายนะเนี่ย ตายในความสวยของดอกไม้ดูสิ สวยๆค่ะ ดอกดาวเรืองดูสิ ออกดอกเต็มเลยต้นเดียวนะคะเนี่ย สวยมาก